วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดูระดับน้ำบน ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารน้ำใต้ดินภูแลนคาครับ จากครั้งล่าสุดที่มี คณะมาดูงานในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ระดับน้ำเนี่ยมีน้อยกว่านี้นะครับแต่วันนี้ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนนะครับคือวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เข้ามา ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยระดับน้ำเพิ่มขึ้นครับ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นครับ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ต้นมะม่วง ติดลูกเยอะมากครับติดลูกเยอะมากนะครับ เต็มเลย ครับที่ศูนย์การเรียนรู้ภูแลนคาอ่า อยู่บนเขานะครับ อยู่บนเขา จากวันที่ ยี่สิบแปด ครั้งล่าสุด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาเนี่ย มีคณะมาเยี่ยมชมนะครับเราก็เห็นว่าระดับน้ำมันแห้งลงนะครับแต่วันนี้ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือน ปรากฏว่ามีน้ำเพิ่มขึ้นครับ มากกว่าเดิมเยอะมากนะครับ นี่แหละครับผลจากการสะสมน้ำ ของธนาคารน้ำใต้ดินบนภูเขานะครับซึ่งทั้งที่เป็นภูเขาหิน นะฮะ แล้วสภาพน้ำใสสะอาดดีนะครับ ใสสะอาดดี ดูครับ ดูสภาพครับก้อนหินนะครับเป็นพลานหินทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีดินนะครับไม่ได้มีดินเลย ไม่ได้มีดินเลยดินตรงนี้คือตะกอนที่ซัดลงมาแล้วเอามาเรามาปั้นขอบเฉยๆนะครับแต่ตัวกายภาพเนี่ย ด้านล่างเป็นหินพลานหินล้วนๆครับ พลานหินล้วนๆ ดูในผืนป่าครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับ มีนาคมนะครับ อุดมสมบูรณ์มาก นี่แหละครับที่ศูนย์การเรียนรู้ภูแลนคา นะครับใครอยากรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินมาดูได้ครับ พามาดูต้นไม้บน ศูนย์การเรียนรู้ภูแลนคานะครับ ดูครับ เขียวสวยดีครับอยู่ด้านหลังศูนย์การเรียนรู้ครับ มัลเบอรี่ก็ออกลูกดีครับไม่ได้มีการดูแลเป็นพิเศษนะครับอยู่บนเขาครับ บนเขา ดูต้นพุทราครับดูใบ เงาสวยครับ มาพามาดูต้นมะม่วง มะม่วงน้อย ต้นสูงประมาณสัก สามสิบเซนนะครับ ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้วนะครับ อันนี้ต้นสตอนะครับ ต้นมะม่วง อันนี้ก็ประมาณต้นประมาณสามสิบเซนนะครับ ออกลูกแล้วครับ ลูกแล้ว เนี่ย นะครับ ต้องออกสักลูกหนึ่งโอเคครับ มีหลุมธนาคารน้ำใต้ดินครับไว้ ครับเป็นตัวซับน้ำเก็บน้ำครับ ก็ช่วยให้ ต้นไม้สดชื่นได้มากขึ้นครับ